ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับในวิชาการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวนะครับ อันนี้จะเป็นบทที่ ห้า นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างของการออกแบบอาคารโครงข้อแข็งคอนกรีตเสริมเหล็กต้านแผ่นดินไหวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลักในการออกแบบอาคารเนี่ยนะฮะในการต้านแผ่นดินไหวเนี่ยจริงๆแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้กับการออกแบบอาคารเพื่อที่จะรับแรงด้านข้างอื่นๆได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงลมหรือว่าแรงอะไรก็ตามที เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็อยากที่จะให้พวกเราเนี่ยได้ศึกษาไว้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับโดยวิธีที่เป็น manual นะครับซึ่งเราต้องมีการคำนวณค่า stiffness ของแต่ละชั้นนะครับเพื่อที่จะใช้ในการที่จะกระจายแรงด้านข้างเนี่ยเข้าไปสู่โครงต่างๆ ถ้าเราศึกษาแล้วก็เราได้ทำความเข้าใจนะครับก็จะพบว่านะครับมันทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เกิดความเชื่อมั่นนะครับในการที่เวลาพวกเราไปออกแบบ หรือว่าไปการวิเคราะห์โครงสร้างโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปนะครับก็อันนี้เป็นตอนที่สี่นะครับตอนที่แล้วเราพูดถึงสูตรในการกระจายแรง ว่าแรงแผ่นไหวเนี่ยนะครับที่กระทำต่ออาคารทั้งหมดเนี่ยมันจะแบ่งเข้าสู่ฟลอร์ต่างๆอย่างไร แล้วในฟลอร์ของเราเนี่ยมันก็จะมีโครงหลายโครงนะครับมีเสามีคานหลายต้นเนี่ยวิธีที่แรงที่เกิดขึ้นเนี้ยมันวิ่งเข้าไปในโครงต่างๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับค่า stiffness นะครับแล้วก็ยังต้องคำนึงถึงเรื่องของค่าค่าโมเมนต์บิดที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญอีกด้วยนะครับ ก็เราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องของ Story stiffness นะฮะ ว่าเอ่อ stiffness ของแต่ละชั้นของอาคารเนี่ยมันมันมีการคำนวณได้ได้ได้อย่างไรนะครับ ก็ นะครับเนื่องจากว่าในตัวอย่างของเราเนี่ยนะครับโครงสร้างของเราเนี่ยมันเป็นโครงข้อแข็งนะครับที่มีความสูง หก ชั้นนะครับ เราก็จะเป็นโครงข้อแข็งนะครับ แล้วก็ก็คือมีคานกับเสาเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็มี หก ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วก็เราก็จะมีนะครับค่า stiffness ที่เราต้องคำนึงถึงเนี่ยก็มี สอง แกน ก็คือ k ในแนวแกน x นะครับก็คือ เค เอ็กซ์ ก็คือเกิดจากนะฮะโครงที่วางตัวอยู่ในทิศทางของแกน x นะครับก็คือโครงที่วางตัวตามแนวนี้ นะครับก็จะมีคานกับเสาในแนวนี้ แล้วก็ค่า เค วาย นะครับ เค วาย ก็คือเป็น stiffness นะครับของโครงทิศทาง y ก็เป็นนะครับตัวโครงข้อแข็งที่วางตัวตามแนวแกน y ที่เราเห็น ก็จะมีเสากับคานทิศทางแกนตามแนวแกน y นะครับก็จะมีอันนี้โดยสรุปก็ ในเฟรมทิศทาง x ก็ให้ค่า เค เอ็กซ์ แล้วก็เฟรมทิศทาง y ก็ให้ค่า เค วาย ออกมานะครับทีนี้ค่า เค เอ็กซ์ กับค่า เค วาย เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะคำนวณได้จากสูตรนี้นะครับ k เท่ากับ ไม่ว่าจะเป็น x หรือ y สิบสอง เป็นค่าคงที่ อี ซี ก็คือค่า elastic modulus ของคอนกรีตนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราโน้ตไว้นะฮะว่าค่า อี ซี เนี่ยก็คือค่า นะครับเอ่อ elastic modulus นะครับของคอนกรีต นะฮะซึ่งก็ เราก็สามารถที่จะคำนวณได้จากสูตรนะครับถ้าเราทราบ เอฟ ซี prime นะครับตัวอย่างเช่นใน เอ ซี ไอ เนี่ยได้ให้สูตรเอาไว้ นะฮะในการคำนวณค่า elastic modulus ของคอนกรีตก็คือ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ root เอฟ ซี prime นะฮะเมื่อ เอฟ ซี prime ก็คือค่ากำลังรับแรงอัดนะครับของ คอนกรีตนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นค่า E นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือค่า อี ซี นะครับส่วน H ก็คือความสูงของแต่ละชั้นของอาคาร นะครับแล้วก็ หนึ่งส่วนด้วย sigma sigma เค ซี ก็คือเป็นค่า stiffness ของเสาแต่ละต้น แล้วก็บวกด้วย หนึ่ง ส่วน sigma เค บี ก็คือ เค บี ก็คือค่า stiffness ของคานแต่ละตัวที่ประกอบเป็นโครงนั้น นะครับแล้วก็ sigma ก็คือผลรวมนะครับของเสาทุกต้น นะฮะแล้วก็ของคานทุกต้นเอามารวมกัน อันนี้ก็เป็นสูตรที่จะใช้ ในการคำนวณค่า stiffness ของทั้งเฟรมนะครับว่าประกอบขึ้นมาจาก stiffness ของเสา แล้วก็ของคานแต่ละต้นที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นเฟรมนั้นได้อย่างไรนะครับ แล้วคราวที่แล้วเราพูดถึงตัว เอ่อ เจ อาร์ นะครับค่า เจ อาร์ ก็คือค่า rotational stiffness นะครับก็คือ นะครับเฟรมแต่ละเฟรมที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นโครงเนี่ย นะครับก็จะสามารถต้านทานในการบิดนะครับในการบิดของ ตัว แรงที่มากระทำได้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นโมเมนต์บิดที่เกิดขึ้น นะครับมันก็จะกลายไปเป็นแรงที่เกิดขึ้นนะครับในแต่ละโครงไม่ว่าจะเป็นโครงแกน x หรือแกน y นะครับซึ่งในการคำนวณค่าแรงที่กระจายเข้าไปเนี่ยเราต้องทราบค่า เจ อาร์ นะครับก็หลักการก็คล้ายๆกับสูตรที่บอกว่าแรงเฉือนนะครับที่เกิดขึ้นจากการบิดเนี่ยก็คือ ที อาร์ over J นะครับโดยที่ค่า T ก็คือค่าแรงบิด นะครับ R ก็คือค่ารัศมีหรือว่าตำแหน่งของโครงนั้นจุดนั้นที่วัดจากจุดศูนย์กลางของการบิด ส่วน J ก็คือเป็นค่าของ นะครับเอ่อเป็นค่าของเอ่อ rotational stiffness คล้ายๆกันเลย นะครับซึ่งในถ้าเป็นเรื่องของ stress เนี่ยเราก็เรียกว่าเป็น polar moment of inertia นะฮะเป็นโมเมนต์ความเฉื่อยเชิงขั้ว นะครับแต่ว่าถ้าในวิชาแผ่นดินไหวที่เราเรียนกันอยู่เนี่ย เราก็จะตั้งชื่อมันว่า rotational stiffness นะครับ ซึ่ง เราจะเห็นว่าหลักการคล้ายคลึงกับสูตรนะฮะสูตรที่ผมพูดนี้ก็คือสูตร สูตรการบิดนะครับหรือว่า torsional formula นะครับซึ่งก็เป็นสูตรที่เราเนี่ยได้เรียนรู้กันมาแล้วล่ะนะฮะตั้งแต่ในสมัยที่เราศึกษาพวกวิชาพวก mechanics หรือว่ากลศาสตร์วัสดุนั่นเองนะครับ ซึ่งค่า เจ อาร์ เนี่ยสามารถที่จะคำนวณได้จากสูตรนี้ครับก็คือ เจ อาร์ ก็คือเป็นการคำนวณค่าออกมาจาก stiffness ของแต่ละเฟรมนะครับดังในภาพนี้เนี่ยเราเห็นว่าโครงในแนวแกน y เนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมดนะครับอยู่หก โครงแนวแกน y ก็จะมีอยู่ นะครับถ้าเรานับก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เฟรมด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นโครงในแนวแกน y เนี่ยตำแหน่งของมันก็จะมี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับที่เราเห็นในภาพนี้ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย นะครับก็เอา เอ็กซ์ หนึ่ง ยกกำลังสองคูณกับค่า ky แต่เนื่องจากมีสองเฟรมก็คือคูณสองอยู่ข้างหน้า แต่เดียวกันเนี่ยก็มีโครงในแนวแกน y ที่อยู่ตำแหน่ง เอ็กซ์ สอง ก็คือ โครงนะฮะที่อยู่ตรงตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้อันนี้ก็คือเป็น เอ็กซ์ สอง นะครับก็เลยออกมาเป็น เอ็กซ์ สอง กำลังสองคูณ ky แล้วก็มีโครงที่เป็นตำแหน่ง เอ็กซ์ สาม อีกสองโครง นะครับก็คือโครงที่อยู่นอกสุดก็เป็น เอ็กซ์ สาม กำลังสองคูณค่า ky นะครับสำหรับโครงในแนวแกน x เนี่ยนะครับมันมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่โครงด้วยกัน นะครับก็ตำแหน่งของมันก็คือตำแหน่ง วาย หนึ่ง ก็คือโครงแนวนี้นี่คือ วาย หนึ่ง ก็มีสองอัน แนวนี้กับแนวนี้ ก็เป็น kx คูณด้วย วาย หนึ่ง กำลังสอง แล้วก็โครง วาย สอง ก็คือระยะห่างออกไป วาย สอง ก็มีสองโครง ก็เป็นตัวเลขสองแล้วก็คูณด้วย วาย สอง กำลังสองคูณด้วยค่า kx นั่นเอง อันนี้ก็เป็นการ คำนวณค่า stiffness เชิงการหมุน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่เหลือเราก็คำนวณให้ได้ว่า kx กับ ky ของแต่ละเฟรมเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับโดยอาศัยสูตรที่ ผมพูดไปก็คือสูตรนี้นะฮะซึ่งจะเป็นสูตรที่ใช้ในการคำนวณค่า k ของ เฟรมในแกน x แล้วก็ในแกน y ของแต่ละเฟรม นะครับทีนี้เราลองมาดูนะฮะทบทวนแปลนอาคารนิดหนึ่งนะฮะว่า เสาเนี่ยมันมีขนาด สามสิบคูณห้าสิบ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นตัวอย่างของเสานะฮะแล้วก็คานเนี่ยก็จะมีสองขนาดก็คือคาน บี ที จะเป็นขนาด ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ แล้วก็คานในทิศทาง บี แอล ก็เป็นขนาดคานที่มีขนาด ยี่สิบคูณด้วย สี่สิบห้านะฮะหน้ากว้างกับความลึกนะครับเอาละครับเราจะลองมาคำนวณกันครับในการคำนวณค่า K เนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเราจะคำนวณค่าโมเมนต์ความเฉื่อยก่อน นะครับเราก็จะมาดูโครงย่อยในแนวแกน y โครงย่อยในแนวแกน y นะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นเรามาพิจารณาโครงสักหนึ่งโครงแนวแกนนี้โครงนี้ก็ได้แนวแกน y นะครับก็จะมีเสาอยู่สี่ต้น นะครับเสาแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีค่าโมเมนต์ความเฉื่อยเนี่ยนะครับซึ่งคำนวณจาก iy นะครับหนึ่งส่วนสิบสอง bh กำลังสาม เราบอกว่าเสามีขนาดสามสิบแล้วก็มีความลึกห้าสิบยกกำลังสาม ก็ได้ออกมาว่า iy ก็คือ สามหนึ่งสองห้า ศูนย์ศูนย์ ทีนี้เรามาลองดูเสาในโครงย่อยในแนวแกน x ก็ตัวอย่างเช่นถ้าผมดูในแนวแกนนี้ สักหนึ่งโครงขึ้นมา ซึ่งเราพบว่ามันมีเสาอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะอยู่เจ็ดต้นด้วยกัน นะครับแล้วก็เสาแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีค่าโมเมนต์ความเฉื่อยก็คือเศษหนึ่งต่อสิบสอง นะฮะก็ย้อนกลับไปก็เป็น h คูณ b กำลังสามเพราะว่า ด้านนะครับเสาเนี่ยทิศทางของมันเนี่ยนะฮะถ้าผมจะวาดให้ดูก็คือจะพบว่า มันเป็นเสาอย่างนี้นะครับ ด้านที่มีขนาดสามสิบเซนนี่คือด้านนี้และด้านที่มีขนาดห้าสิบเซนนี่ก็คือด้านนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากในแนวแกน y โมเมนต์ความเฉื่อยรอบแนวแกน y เนี่ยก็คือจะมีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสิบสองคูณด้วยห้าสิบคูณสามสิบยกกำลังสาม ก็ออกมาเป็นหนึ่งหนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ ทีนี้คานเนี่ยมีสองแนวก็คือแนว บี ที กับแนว บี แอล บี ที ก็คานแนวขวาง เจ้าคานแนวขวางก็คือคานในแนวนี้นะฮะที่เราจะวาดให้ดูก็คือคานแนวนี้คือคาน บี ที พวกนี้คือคาน บี ที นะครับ เพราะฉะนั้นคาน บี ที มีขนาดยี่สิบห้าคูณห้าสิบ ฉะนั้นโมเมนต์ความเฉื่อยของคานก็เศษหนึ่งส่วนสิบสองคูณยี่สิบห้าคูณห้าสิบยกกำลังสาม ก็ออกมาเป็น สองหกศูนย์สี่หนึ่งหกจุดหกเจ็ด เซนติเมตรยกกำลังสี่ ต่อไปเรามาดูคานแนวยาว ก็คือคานใน ทิศทางนี้นะฮะคานแนวยาวพวกนี้ ซึ่งมันมีขนาดยี่สิบคูณด้วย สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นนะครับค่าโมเมนต์ความเฉื่อยก็เป็นหนึ่งส่วนสอง คูณยี่สิบคูณสี่สิบห้ายกกำลังสามก็ออกมาเท่ากับ นะครับหนึ่งห้าหนึ่งแปดเจ็ดห้า อันนี้ก็เป็นการคำนวณค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของคาน นะฮะแล้วก็ของเสา นะครับของเสาเราก็ดูว่าแกนไหนคือแกนแข็งแกนไหนคือแกนอ่อนแล้วก็คำนวณ B กับ H ให้ถูกต้อง นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูต่อไปว่านะครับค่า K นะฮะ เสาเนี่ยมันมีความสูงอยู่สามร้อยห้าสิบเซนนะนี้ผมต้องแก้ นิดนึงนะฮะตอนนี้ต้องแก้เป็นเซนติเมตรนะฮะอันนี้ก็เซนติเมตร อันนี้ก็เซนติเมตรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณค่า stiffness ของเสาเนี่ยก็ต้องหารด้วยความสูงเช่น เค วาย เค วาย เราก็ เอา ไอ วาย ส่วนด้วย h ไอ วาย ก็ สามหนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ h ก็คือสามร้อยห้าสิบเซน ก็จะเป็น แปดเก้าสองจุดแปดหก เค เอ็กซ์ ก็ทำนองเดียวกัน ไอ เอ็กซ์ หารด้วย h ไอ เอ็กซ์ ก็ หนึ่งหนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ ค่าตรงนี้ นะครับหารด้วย h ก็คือสามร้อยห้าสิบ ก็กลายเป็น สามสองหนึ่งจุดสี่สาม ส่วนคานเนี่ยนะฮะถ้าเราดูคาน บี ที จะพบว่าคาน บี ที เนี่ย มันมีอยู่สองความยาวก็คือความยาวห้าเมตรหนึ่งอันแล้วก็ความยาวสามเมตรอีกหนึ่งอันนะนี่ก็มีทั้งห้าเมตรแล้วก็สามเมตรเราก็แยกพิจารณาออกมาว่ากรณีที่นะครับ คานตัวที่มีความยาวห้าเมตรก็คือห้าร้อยเซน นะครับค่า K ของคานก็ ไอ ที ส่วนด้วย L นะครับคานตามแนวขวางเนี่ยมันมีค่า I ก็คือ สองหกศูนย์สี่หนึ่งหกจุดหกเจ็ด เซนติเมตรยกกำลังสี่หารด้วย h ห้าร้อยเซนก็ออกมาเป็น ห้าสองศูนย์ จุดแปดสาม ส่วนคานที่มีความยาว สามร้อย เซนหรือ สาม เมตร ก็ สองหกศูนย์ สี่หนึ่งหกจุดหกเจ็ด หาร สามร้อย ก็เป็น แปดหกแปดจุดศูนย์หก เซนติเมตรยกกำลังสาม ในกรณีที่เป็นคานยาวฮะคาน บี แอล ก็คือคานในทิศทางในแนวนี้นะครับ พวกนี้ก็คือคานคาน บี แอล พวกคาน บี แอล พวกนี้เนี่ยมันจะมีความยาว สาม เมตรคงที่หมด ฉะนั้นก็สมการก็เป็น เค บี แอล ก็เท่ากับ ไอ แอล นะฮะมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ แปดเจ็ดห้า ที่เราเห็นเนี่ย หนึ่งห้าหนึ่ง แปดเจ็ดห้า หารด้วย สามร้อย ก็เป็น ห้าร้อยหกจุดสองห้า เซนติเมตรยกกำลังสามนะ แล้วก็โดยสรุปแล้วนะครับ หน้านี้เนี่ยเราก็จะคำนวณนะครับ I ของเสาของคาน แล้วก็ไปคำนวณค่า K ของเสาของคานจากสูตร I หารด้วยค่า L นะครับ แล้วก็เราก็จะเอาค่า K ดังกล่าวนี้ไปใช้ในสูตรนะฮะ สิบสอง อี นะฮะ ไปใช้ในสูตรนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่เราได้เคยพูดไปแล้วนะครับ ว่าไอ้ค่า K เล็ก C กับ K เล็ก B เนี่ยนะครับ จริงๆก็คือหมายถึงค่า I over L ของคานกับของเสาแต่ละต้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเอามาเข้าสูตรละนะครับ ก็คือสูตรการคำนวณ stiffness นะฮะ เราก็จะมี K Y แล้วก็ K X นะครับ อ่ะ เรามาดู K Y ก่อน K Y เนี่ยนะฮะ ตามสูตรนะครับ ตามสูตรก็คือ สิบสอง อี นะฮะ C ส่วนด้วยนะครับ อ่ะ ย้อนกลับไปดูสูตรซิ เอ่อ h กำลังสองนะครับ หารด้วย h กำลังสอง แล้วก็เศษหนึ่งส่วนด้วยซิกมา k เล็กของเสา บวกเศษหนึ่งส่วนด้วยซิกมา k เล็กของคาน ตามสูตรนี้นะฮะ ค่า e นะครับ ก็ในโจทย์ในข้อนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าคอนกรีตเนี่ยมีกำลังรับแรงอัดนะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูเลยนะครับ ตั้งแต่ในตัวแรกๆเลยนะฮะ ว่ากำลังรับแรงอัดของคอนกรีตเนี่ยโจทย์กำหนดไว้ก็คือเท่ากับสองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์กำหนดกำลังรับแรงอัดไว้ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนเนี่ยเราก็สามารถจะคำนวณค่า elastic modulus ได้นะ เพราะว่าถ้าดูจากสูตรนี้ก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ รูทสองร้อยสี่สิบ ก็แทนค่าลงไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดเครื่องนิดนึง หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ รูทสองร้อยสี่สิบ ออกมาก็เป็น สองสามสามเก้าสองแปด เค เอส ซี นะ ก็กลายเป็นที่มานะครับของตรงนี้ว่ามีค่าเป็น สองสามสาม เก้าสองแปด สิบสอง ค่าคงที่จบไปนะครับ เสามันมีความสูง h ตามสูตร h กำลังสองก็ สามร้อยห้าสิบ นะฮะ ยกกำลังสอง แล้วก็เศษหนึ่งส่วนซิกมา เค ซี อ่ะเรามาดูซิในแนวแกน y ถ้าดูจากเฟรมจะพบว่าแนวแกน y เนี่ยมีเสาอยู่ หนึ่ง ต้น สอง ต้น สาม ต้น สี่ ต้น ก็คือที่มาของเลขสี่ นะ ก็เลขสี่ แล้วก็คูณด้วย นะครับ สี่ ต้นของ เค ซี เค ซี ในแนวแกน y ค่า k เลข c ก็คือ นะครับเอ่อ i หาร l ก็ตามสูตรนี้ แปดเก้าสองจุดแปดหก นะครับ ก็แทนค่าลงไปนะ แปดเก้าสองจุดแปดหก เสร็จแล้วนะฮะ ก็เหลือแต่เทอมหนึ่งส่วนซิกมา เค บี ซิกมา เค บี เนื่องจากว่าเรามีคานในแนวแกน y เนี่ย ถ้าเราดูจากในรูปนี้มีคานอยู่สามตัว ก็คือคานตัวที่หนึ่ง คานตัวที่สอง และคานตัวที่สาม ก็จะพบว่าคานตัวที่หนึ่งตัวที่สามเนี่ยมีมีความยาวห้าร้อยเซน ตัวที่สองมีความยาวสองร้อยเซนอ่าสามร้อยเซนคานนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปก็เป็นสอง นะฮะสองก่อนก็คือคานที่มีความยาวห้าร้อยเซน อันนี้เป็นคานนะครับ ในแนวแกน y ห้าร้อยเซนก็ มีค่า เค บี เท่ากับ ห้าสองศูนย์จุดแปดสาม ตัวนี้ ก็แทนค่าลงไป ห้าสองศูนย์จุดแปดสาม แล้วก็บวกด้วยคานอีกหนึ่งตัว แต่มีแค่ตัวเดียวก็ไม่ต้องซ้ำละ ก็คือเป็น แปดหกแปดจุดศูนย์หก ก็คือมาจากค่านี้ นะฮะ เป็นคานที่มีความยาวสามร้อยเซน อันนี้ก็คือคานแนวแกน y สำหรับ ก็คำนวณออกมาครับ จะได้ เค วาย เท่ากับ สองแปดห้าหนึ่งสี่จุดหกเจ็ด หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อเซน สำหรับในแนวแกน x ก็เช่นเดียวกัน เค เอ็กซ์ ก็คือ สิบสอง e ก็เท่าเดิม ก็คือ สองสามสามเก้าสองแปดจุดหนึ่งเก้า h ในแนวแกน x เสาก็ สามร้อยห้าสิบกำลังสอง ทีนี้ในเฟรมในแนวแกน x เนี่ย เราจะพบว่ามันมีเสาทั้งหมดอยู่กี่ต้น อ่ะ เรามานับกันดู นะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต้น นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมตัวเนี้ยนะฮะ มันเป็นถึงเลขเจ็ด แล้วก็มันเป็นค่า k ที่ใช้ต้องเป็น k ตามแนวแกน x ของเสา อ่ะ ย้อนกลับไปดูซิ k แนวแกน x ก็คือ นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สามสองหนึ่งจุดสี่สาม นะ ก็เป็นที่มาว่าตัวเนี้ยมีค่าเป็น สามสองหนึ่งจุดสี่สาม บวกกับมาดูฝั่งคานบ้างก็คือ ซิกมา เค บี คานในแนวแกน x ของเฟรม x ก็จะมีอยู่กี่ตัว นะ อ่ะ นับกันดูสิ นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า มีหกตัว ก็คือที่มาว่า ตัวเลขนี้เป็นเลขหก แล้วก็แต่ละตัวมีค่า I หาร L เท่าไหร่ ก็ I หาร L ก็คือตามสูตรนี้ ห้าร้อยหกจุดสองห้า นะฮะ ก็เป็นตามนี้ออกมา ก็จะกลายเป็น สองเก้าหก หนึ่งเก้าจุดสี่เจ็ด กิโลกรัมต่อเซน อันนี้ก็เป็นค่า stiffness ของโครง ไม่ว่าจะเป็นในแนวแกน y กับในแนวแกน x เมื่อเราทราบ stiffness ของโครงทั้งในแนวแกน y แกน x แล้ว เราก็จะนำไปสู่การคำนวณค่า เจ อาร์ เพราะว่า นะฮะ stiffness เชิงหมุนก็เป็นเกิดขึ้นเนื่องจาก stiffness นะฮะตามแนวทิศทาง x กับ y นั่นเอง นะครับ เจ อาร์ ก็ นะครับ เค วาย เค วาย นะฮะเรามีอยู่ นะฮะที่เกิดขึ้นมาจาก stiffness ในแนวแกน y อย่างเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว ว่า เค วาย เรามีทั้งหมดอยู่ เจ็ด เฟรม แต่ว่าเฟรมที่อยู่ตรงกลางก็คือเฟรมตามแนวนี้เลยเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิด ค่า stiffness เชิงหมุน เพราะว่าตำแหน่งระยะของมันเนี่ยมันมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นนะครับ เฟรมที่ทำให้เกิด นะครับการหมุนเนี่ย stiffness เชิงการหมุนก็จะมีเฟรมหมายเลขหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด นะครับโดยที่เฟรมหมายเลขสามกับเฟรมหมายเลขห้าเนี่ยนะฮะจุดศูนย์กลางของมันเนี่ยก็จะเป็นระยะ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยคิดเป็นเท่ากับสามร้อยเซน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเฟรมที่เป็นหกกับสองก็เป็นหกร้อยเซน แล้วก็เฟรมที่เป็นเฟรมหนึ่งกับเจ็ดก็จะเป็นเก้าร้อยเซน งั้นถ้าเรามาดู นะครับ ทิศทางนะฮะระยะที่วัดจากแกนจากจุดหมุนเนี่ยก็มีสามร้อย หกร้อย เก้าร้อย ก็เป็นเหตุผลว่ามันมีอย่างละสองเฟรม นะฮะก็มีเก้าร้อยกำลังสอง หกร้อยกำลังสอง สามร้อยกำลังสอง แล้วเฟรมในแนวแกน y มีค่า เค วาย เท่ากับ สองแปดห้าหนึ่งสี่จุดหกเจ็ด นะฮะทีนี้มาดูเฟรมแนวแกน x บ้างแกน x ก็คือค่า เค เอ็กซ์ ก็ตามสูตรนะครับ สองเก้าหกหนึ่งเก้าจุดสี่เจ็ด ทีนี้เฟรมในแนวแกน x ของเราเนี่ยเราพบว่ามีอยู่สี่เฟรม ก็เวลาที่เราเอาค่า ระยะห่างของแต่ละเฟรมเนี่ยจากจุดศูนย์กลางมาคิดเนี่ยเราก็จะคิดนะครับวัดระยะออกไปก็คือ วาย หนึ่ง แล้วก็อีกเฟรมหนึ่งก็คือระยะ วาย สอง งั้นจากในภาพนี้เราจะพบว่า วาย หนึ่ง เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนแล้วก็ วาย สอง นี่ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบวกห้าร้อยก็เป็นหกร้อยห้าสิบเซน นะฮะก็เป็นที่มาว่าตัวนี้เนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบกำลังสองกับหกร้อยห้าสิบกำลังสองและมีอย่างละสองเฟรม ทั้งหมดก็จะได้ เจ อาร์ ออกมา เก้าจุดแปดสองสองคูณสิบกำลังสิบกิโลกรัมเซนก็เป็น stiffness เชิงหมุนของชั้น ฉะนั้นนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราทราบละเฟรมของเราเนี่ยนะฮะอาคารทั้งหลังเลยเนี่ย stiffness ในแนวแกน y เนี่ยแต่ละเฟรมเนี่ยก็คือ สองแปดห้าหนึ่งสี่จุดหกเจ็ด แนวแกน x นะครับก็ สองเก้าหกหนึ่งเก้าจุดสี่เจ็ด ถ้าเป็น stiffness ที่เกิดจากเชิงการหมุนซึ่งจะเอาไว้ต้านแรงบิดเนี่ยก็คือ เก้าจุดแปดสองสองคูณสิบกำลังสิบ อันนี้ก็จะเพียงพอแล้วที่เราจะเอาค่า stiffness เหล่านี้เนี่ยไปใช้ในการกระจายแรง นะครับในหัวข้อถัดไป นะครับว่าถ้าเรารู้ค่า K ของโครงย่อยแต่ละโครง รวมทั้ง stiffness ที่เกิดจากโครงทุกโครงประกอบกันเพื่อรับแรงบิดแล้วเนี่ยต่อไปเราสามารถที่จะนำไปคำนวณการกระจายแรงด้านข้าง เข้าสู่โครงแต่ละโครง เพื่อที่จะนำไปใช้ในการวิเคราะห์และออกแบบโครงแต่ละโครงต่อไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นบทนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจติดตามก็น่าจะติดตามกันได้รู้เรื่องนะครับ ก็ขอจบลงตรงนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในบทต่อไปครับ สวัสดีครับ